ก็สวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC ทุกท่านด้วยครับผม วันนี้เรามีรถกระบะทำมาหากินราคาถูกราคาประหยัดมานำเสนอกันครับผม FC ที่กำลังตามหารถกระบะไว้ใช้งานสักหนึ่งคันคันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ควรพลาดครับผม คันนี้เป็น Toyota Mighty X ปี 1991 Power เกียร์ธรรมดาครับผม แอบมีกันชนหลังให้ด้วยครับผม ก็ถ้าไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้ครับผม สีสันรอบคันก็สวยงามครับผม ลองมาดูภายในครับผมภายในแผงประตูก็ยังเรียบร้อยดีครับผม พวงมาลัยเบาะก็ไม่มีขาดไม่มีลุ่ยครับผม แผงประตูก็สะอาดเรียบร้อยครับผม คอนโซลก็ยังเรียบร้อยดีครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูแคปกันครับผม แคปก็ยังสะอาดอยู่ครับผม คันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันแน่นอนครับผม FC ที่จะนำไปต่อยอดธุรกิจ หรือว่าจะหารถกระบะไว้ใช้งานสักคันคันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคำตอบให้ได้เลยครับผม มาแล้วครับผม Toyota Mighty X ปี 1991 Power เกียร์ธรรมดาของเราครับผม Mighty คันนี้ก็จัดไปเลยครับผม ราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับ FCPP เพียงแค่ 65,000 บาทเท่านั้นครับผม FC ที่สนใจก็สามารถทักมาทางเพจร้านหรือแฟนเพจ Facebook YouTube ของเราได้เลยครับผม กดติดตามไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดรถดีๆครับผม